ป้านัทจ้า มาทายกันสิว่าฟักทองลูกนี้ป้าซื้อมาเท่าไหร่ที่นอร์เวย์นะ 130 โครนเพื่อนๆไม่ต้องทายหรอก ได้เวลาสังหารแล้ววันนี้จะนึ่งกินซะหน่อย น่าจะประมาณ โอ้ย น่าจะได้อยู่นะ 2 กิโลหรือ 3 กิโล 130 โครน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าประมาณเอาแค่ 3 บาทพอนะ เกือบ 200 ไม่ใช่เกือบ 200 ที่ 313 เกือบ 400 ประมาณ 300 390 โครน ตีสัก 3 บาทต่อ 1 โครนเนี่ย บ้านเรากี่บาทเอง บ้านเราไม่น่าจะเกิน 50 บาทเนาะ อย่างว่าที่นี่มันหากินยากเพื่อนๆ ฝากน้องเขาซื้อมา เขาไปเก็บที่สวนมา ป้าก็เลยบอกว่าซื้อมาให้หน่อย สักลูกหนึ่ง ไม่ต้องเอาใหญ่มากนะ อันนี้ถ้าเหลือจากนึ่งป้าก็จะหั่นแช่แข็งไว้นะ ก็ทำขนมหวาน ต้มใส่น้ำตาลแดงอร่อยมาก แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวปอกเปลือกฟักทองก่อน วันนี้ว่าง โอ้โห แข็งมากเลย วันนี้ว่างไม่ได้ไปทำงานจ้า